ถามกันมานานมากแล้วนะครับสำหรับเรื่องของสบู่เหลว วันนี้มิสดีมีความภูมิใจที่จะแนะนำให้รู้จักมิสดีอัลมอนด์ซากุระ Natural Liquid Soap ครับ จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คืออัลมอนด์กับซากุระ น้ำมันอัลมอนด์เนี่ยถือว่าเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ดีมากๆนะครับ จะช่วยให้ผิวของท่านชุ่มชื้น นุ่มนวล นอกจากนั้นยังช่วยปกป้องผิวของท่านจากแสงแดดและก็ความร้อน จะช่วยให้ผิวไม่หมองคล้ำเร็วจนเกินไป นอกจากนั้นยังช่วยดูแลบาดแผลต่างๆ ที่เกิดบนร่างกายให้หายเร็วยิ่งขึ้น ส่วนสารสกัดดอกซากุระจากเกาะเซจู ซึ่งต้องเป็นเกาะเซจูเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ที่อื่น สารสกัดตัวนี้ครับมีคุณสมบัติในการต่อต้านอนุมูลอิสระ และช่วยเสริมสร้างคอลลาเจน จะช่วยลดริ้วรอยร่องลึกที่เกิดบนผิวของท่านก่อนวัยอันควร นอกจากนั้นยังช่วยปกป้องผิวจาก UVB และ UVC อีกด้วย ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ยังเสริมด้วยส่วนผสมธรรมชาติครบที่ท่านต้องการ อาทิเช่น jojoba coconut oil อะโวคาโดอะโลเวล่าเป็นต้น แถมด้วยกรด glycolic acid กรดผลไม้จากธรรมชาติที่ช่วยเร่งการผลัดผิวทำให้ผิวของท่านแลดูกระจ่างใสเร็วยิ่งขึ้น นอกจากนั้นยังมีวิตามินอ e ที่ช่วยบำรุงผิวของท่านให้ดูอ่อนเยาว์สดใสอย่างเป็นธรรมชาติ และแน่นอนครับ ไม่มีพาราเบน ซิลิโคน และ SLS ที่อาจจะทำให้ผิวของท่านระคายเคือง คนที่แพ้สารเหล่านี้สบายใจได้ครับ และส่วนผสมเหล่านี้มาพร้อมกับกลิ่นหอมชื่นใจของดอกซากุระ แบบนี้นะครับ ชื่นใจจริงๆ แนะนำให้ลองเลยนะครับมิสดีอัลมอนด์ซากุระ Natural Liquid Soap ตั้งใจทำมาเพื่อท่านและครอบครัวจริงๆ
สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ 092 384 1222 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ Line ID Mr. D โด่ง Line ID Mr. D โด่ง2 Line ID Mr. D โด่ง3 หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่ง Mr. D
อ่ะ ทีนี้มาดูเรื่องชั้น 14 กันหน่อย เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็รู้สึกว่ามีความเคลื่อนไหวใช่ป่ะ วันนี้ไม่ได้มีภาพมาให้ดูนะ แต่บังเอิญว่าเมื่อวานนี้มันก็มีเรื่องที่ ไอ้พวกสลิมอันนี้สายสลิมนะพยายามจะเรียกว่า เล่นงานคุณทักษิณเรื่องชั้น 14ซึ่งผมพูดมาตลอดว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันหลงประเด็นตั้งแต่แรก นะ ไอ้พวกวิกฤตป่วยจริงป่วยไม่จริงวิกฤตเนี่ยไม่เกี่ยวถูกไหม ป่วยจริงหรือไม่จริงอะไรต่างๆนานานี่ท่านบังครับบอกตรงว่า นะครับถ้าเราดูเจตจำนงของการคุมขังคือไอ้พวกนี้มันด้วยมันสมองซึ่งมันมี เรียกว่าอะไรอ่ะ ความ เขาเรียกว่า มีความชั่วร้ายอยู่ในสมองอะนะเวลามองเรื่องนี้มันก็เลยมองด้วยความชั่วร้าย นะมันก็จะเห็นภาพลวงแห่งความชั่วร้ายนั่นคือการติดคุก คือการทรมานมันคิดอย่างนี้ แต่ในความเป็นจริงนะผู้ฟังก็พูดให้ฟังแล้วว่า concept ของการคุมขัง นะตามกฎหมายราชทัณฑ์หรือว่าตามสิทธิมนุษยชนที่เขาระบุทั่วโลกเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการทรมานแต่มันเป็นแค่กักบริเวณ นะฮะกักบริเวณของเขาให้อยู่ในพื้นที่หนึ่งเป็นปีๆ ถามว่า ได้รับการลงโทษไหมได้ ใครไม่เคยลองไม่รู้ผมเนี่ยไม่ได้ว่า อยู่ในเรือนจำนะผมแค่ไปลี้ภัยต่างประเทศ8 ปีอะท่านฟัง เวลากลับมาชีวิตมันเหมือนหายไปเลย8 ปีแต่อย่างน้อยผมลี้ภัยเนี่ยผมจะไปอยู่ต่างประเทศมันก็จะมีชีวิตภาคอื่นแต่ชีวิตภาคเมืองไทยมันหายไปเลย นะเหมือนกันครับกับคนที่ติดเรือนอยู่ในเรือนจำ8 ปีเนี่ยนะครับกลับมาเนี่ยทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมในชีวิตอะเหมือนมันหายไปเลยอะ เวลาของชีวิตหายไป เท่าที่จำขังอยู่อะคุณทักษิณก็หายไป6 เดือนตรงนั้น นะครับทำอะไรไม่ได้ ใช่ไหมฮะเนี่ยมันการลงโทษแล้วคือเอาชีวิตหายไปเลยอะ ตามแต่คำพิพากษาจะปีหนึ่ง2 ปี10 ปีแล้วแต่ชีวิตมันจะหายไปเลยช่วงนั้นหมายถึงว่าเราเนี่ยมีชีวิต สมมุติว่ามีชีวิต60 ปีหายไป10 ปีสมมติเนี่ยมันก็เหลือ50 ปีถูกไหม เนี่ยคือเขาเรียกว่า ความหมายหรือ concept ของราชทัณฑ์ในการคุมขังเขาหวังแค่นี้ แล้วในหลายๆประเทศเนี่ยท่านฟัง เขาพยายามจะให้ ผู้ที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยอยู่เหมือนคนปกติ ป่วยก็มีโรงพยาบาลอย่างดีรักษา แม้กระทั่งห้องขังเดี๋ยวว่างๆผมจะให้ดูนะ ห้องขังนี่ท่านฟังครับเขาก็ทำเป็นห้องกระจกมีแอร์นะครับนอนฟูกธรรมดามีทีวีให้ดู นะครับแล้วก็ไม่ได้จำกัดว่า ออกนอกห้องขังได้ไหมก็เป็นเวลา แล้วก็มีบริเวณมีกิจกรรมให้ทำแต่ว่าออกนอกบริเวณนั้นไม่ได้ แต่ให้ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเลย แล้วบางที่เนี่ยนักโทษอุกฉกรรจ์เขาไปให้อยู่บนรีสอร์ทบนเกาะ เป็นบ้านเป็นหลังๆเลยอยู่เหมือนคนชาวเกาะให้ไปอยู่บนเกาะอย่างนั้นอ่ะ อันนี้คือ concept ที่มันเห็นชัดเจนแล้วในต่างประเทศนะครับว่าไม่ได้เป็นการไปทรมานแต่เนี่ย สมองของคนเลวๆเนี่ยมันก็จะมองภาพนี้ว่า นะความเกลียดชังในใจอ่ะแล้วก็มันมองเนี่ยว่าคนที่คุมขังอยู่ในเรือนจำนี่มันจะต้องทรมานต้องเอาไปนอนผ้าห่มสามผืนต้องไปนอนพื้นต้องให้ทักษิณทรมานซึ่งผมบอกแล้วว่ามันคนละประเด็นกับ concept ของ ราชทัณฑ์ทั่วโลก ตราบใดที่คุณทักษิณยังถูกกักขังนะครับหมายว่าถูกจำกัดเสรีภาพเนี่ยยังถือเป็นการกักขังหมดเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะอยู่โรงพยาบาลไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนซึ่งอันเนี้ยโรงพยาบาลก็มีพรบราชทัณฑ์รองรับซะด้วย นะเขาถึงระบุว่าอยู่โรงพยาบาลก็ถือว่าคุมขังเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ไอ้เรื่องที่บอกว่าคุณทักษิณจำคุกไม่ครบนี่มึงโง่แล้วนะครับมึงโง่ตั้งแต่ต้นวันแรกที่มึงพูดว่าไม่โดนคุมขังแม้แต่วันเดียวมันก็โง่มันสะท้อนสมอง นะที่มีหนอนเน่าๆอยู่ในหัวกระบาลมันนะไอ้พวกเนี้ย นะคนสมองชั่วๆนะมันก็คิดแบบเนี้ยเพราะนั้นมันเลยหลงประเด็นและทุกวันนี้มันก็ยังพยายามจะเน้นเรื่องนี้อยู่ เนี่ยล่าสุดนะฮะเห็น นายหมอ งงเรื่องนี้ว่าไอ้นี่งงตลอดถ้ามันไหมมันกี่เรื่องแล้วที่มันงงตั้งแต่เกาะกูดใช่ไหมฮะไปจนถึงเรื่องของคุณอุ๊งอิ๊ง เอาเงิน 2,000 ล้านนี่ไปซื้อตุลาการที่หมาเก๊า ไอ้ควาย 2,000 ล้านต้องใช้รถกระบะ 2,000 คัน ใช่ไหมแล้ว 2,000 ล้านรถกระบะ2 คันโทษทีฮะ 2,000 ล้านเนี่ยหนัก2 ตันนะ แล้วขนเป็นเงินสดไปยังไงโอนเงินก็ไม่ได้เนี่ย แล้วก็เนี่ยไอ้คนเนี้ยนะก็เคยแบกกระสอบข้าวสารเน่าปลอมอะนะไปพูดกลางสภาพอเขาเรียกมาวิ่งหนีทุกวันนี้ยังไม่เอามาให้เขาดูเลยเรื่องกระสอบข้าวสารเน่าคือเป็นคนที่เป็นหมอที่มันเป็นหมองง เป็นหมองงหรือภาษาชาวบ้านเรียกไอ้หมอควายแล้วนะ <laughs> ก็ได้ไม่รู้จะว่ายังไงนะ มันเป็นอย่างนี้ตลอดอ่ะคราวนี้ก็เอาอีกครับเขาเรียกว่าเปิดไม่รู้กี่รอบแล้วก็ยังจะเอาอีกขายหน้าขายตาไม่รู้กี่รอบก็ยังจะนะโชว์ความโง่เข้าไปเรื่อยๆนี่ล่าสุดนะครับไปลากเอาน้องลีมาด้วย น้องลีรู้จักไหมน้องลีแล้วไปลากมาแล้วก็ไปถ่ายภาพที่ชั้น14จำได้ปะ ไปถ่ายภาพชั้น14ปุ๊บปุ๊บวิดีโอแล้วก็โอ้เป็นห้องสบายเลยโอ้โหเป็นห้องยังหรู เนี่ยแล้วบอกเนี่ยนี่คือห้องทักษิณที่ทักษิณพักเนี่ยมาดูเลยว่าห้องมันเป็นอย่างนี้งี้งี้งี้เนี่ยฮะที่ปล่อยออกมาสู่โซเชียลเมื่อไม่กี่วันมานี้ นะครับข้อแรกผมก็บอกว่าแล้วไงวะ จริงไหมในเมื่อ concept ของการคุมขังเนี่ยมันไม่เกี่ยวเลยว่าจะนอนที่ไหนยังไง แต่เมื่อเนี่ยมึงถามคำเดียวว่าตกลงเขามีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์มาคุมตัวอยู่ไหมมี นะครับยืนคุมอยู่ไหมตลอดเวลามีออกนอกบริเวณได้ไหมไม่ได้ ก็จบครับ เพราะฉะนั้นไอ้ที่คุณเอามาเปิดภาพเปิดอะไรแล้วห้องหรูหราอะไรนะหมาเห่าอะไรนั่นน่ะ คือก็นี่ไงสมองมึงหนอนขึ้นแบบเนี้ย มึงก็หลงประเด็นไปเรื่อย นะพยายามจะพิสูจน์ว่าโอ้อยู่สบายนู่นนี่นั่นซึ่งมันไม่เกี่ยวถูกไหมอย่างที่ผมบอกให้ฟังไปแล้ว แล้วเคยพูดให้ฟังแล้วว่าบางประเทศเนี่ยห้องขังของนักโทษเขาอะดีกว่านี้อีก นะครับแต่ละคนแต่ละคนได้รับการปฏิบัติอย่างดีอันนี้ปกตินะครับเขาจำขังเสรีภาพเขาไม่ได้เอาคนไปทรมาน นะแต่บ้านเราอะนะครับไอ้ที่ขังอยู่ในเรือนจำทุกวันนี้ต่ำกว่ามาตรฐาน จริงๆตัวเนี้ย ต่ำกว่ามาตรฐานนะฮะตัวนั้นควรจะยกมาให้มีห้อง <laughs> ส่วนตัว นอนกันเอาอย่างน้อย2คนเหมือนคุกฝรั่งเขาก็ได้แต่ต้องมีเตียงนอน นะครับให้ดีกว่าเรียกว่าให้นอนเนี่ยให้มันดีกว่า จะพูดยังไงอ่ะ เนี่ยเข้าใจไหมให้มันเหมือนคนเขานอนกันอ่ะ นั่นแหละนะเล่าให้ฟังเนี่ยทีนี้ท่านฟังครับ ก็มาโวยวายอย่างนี้ทีนี้ผมก็สงสัยอย่างหนึ่งที่ผมเห็นนะ ว่า เอ๊ะ มันขึ้นไปชั้น14จริงๆเหรอวะเนี่ย นะและผมก็ไม่เชื่อในภาพที่เห็นเนี่ยผมว่าเอ้ยแม่งไม่น่าใช่นะ ปรากฏว่าเนี่ยครับด้วยความสงสัยผมก็ เผอิญว่ามีแหล่งข่าวพอสมควรไปเจาะลึกลงมาเนี่ยก็ไปสืบสาวราวความเนี่ยถามว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงมันเป็นไปได้ไง นะเขาก็ไปสืบมาให้เรียบร้อยได้ใจความอย่างนี้ครับ ที่ไอ้สองคนนี้ขึ้นไปชั้น14ได้ ข้อแรกเลยแหล่งข่าวผมนี่เขาบอกว่า เฮ้ย ไม่มีการอนุญาตให้ใครไปที่ห้องทักษิณเลยนะ ไม่มีอย่าว่าแต่ไปถ่ายรูปเลยไปเยี่ยมก็ไม่มีเพราะไปเข้าไปก็ไม่ได้ไม่เคยอนุญาตไม่มีใครเข้าไปได้ห้องนั้นล็อกกุญแจเรียบร้อย ใครจะเข้าไปได้เข้าไม่ได้เด็ดขาดเพราะฉะนั้นข้อแรกเลย แสดงว่าที่มันถ่ายมาเนี่ยไม่ใช่ห้องทักษิณ แน่นอน แล้วยังไงต่ออ้าวสืบสาวเรา ก็ไปพบว่ามีนายแพทย์สลิมคนหนึ่งเป็นตำรวจ นะฮะใช้สิทธิ์เรียกว่าการรักษาพยาบาลระดับนายตำรวจ ขึ้นไปรักษาพยาบาลที่ชั้น 14 ซึ่งชั้น 14 ท่านฟังครับข้อเท็จจริงไม่ได้มีห้องเดียว เป็นเรียกว่าเป็นชั้นที่เอารักษาพวก นายตำรวจนะครับอธิบดีกรมตำรวจหรือว่าท่านผบ.ตร.ตำรวจชั้นผู้ใหญ่อะ แต่ถามว่า VIP ไหมก็ VIP ตามประสานะแต่มันก็มีห้องหลายแบบ นะครับไม่ได้มีห้องแบบเดียว ห้องใหญ่ห้องเล็กมีครับนะแล้วก็มีผมจำไม่ได้มีกี่ห้องแต่ไม่ได้มีห้องเดียว เสร็จแล้วนายตำรวจคนนี้ ซึ่งเป็นเรียกว่าแพทย์ตำรวจในอดีตตัวย่อชื่ออก็แล้วกัน ปรากฏว่าตอนนี้ไปอ้างป่วย จริงป่วยปลอมผมไม่รู้นะแต่ผมบอกให้ฟังว่าคุณใช้สวัสดิการของประชาชนนะคุณใช้สวัสดิการของกรมตำรวจซึ่งเป็นภาษีประชาชนนะ แล้วคุณไปนอนเล่นๆไม่ได้ป่วยจริงเนี่ยตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยต้องไปดูก่อนว่าไอ้ตัวที่ขึ้นไปนอนเนี่ยมันป่วยจริงไม่จริงแล้วมันเป็นหมอสลิม เป็นแพทย์สลิมไอ้คนเนี้ยเคยออกอากาศนะโจมตีทักษิณเรื่องนี้มาก่อนไอ้คนเนี้ย ชวนไปตัวเองทำทีเป็นไปนอนหรือไม่กำลังสงสัยอยู่นะ ทำทีเพื่ออะไรฮะเพื่อให้ไอ้สองตัวนี้ไปเยี่ยม ให้ลีกับ <laughs> ไอ้หมอเนี่ยไปเยี่ยม ไปเยี่ยมเสร็จนะดูจากช็อตที่ถ่ายทำ ผมก็เข้าใจว่าต้องเป็นห้องของไอ้หมอนี้ไม่ใช่ห้องทักษิณ เพราะห้องทักษิณเขาบอกเขาไม่ให้เข้า <laughs> ไม่มีใครเข้าเลยล็อกเข้าไม่ได้แล้วไม่ใช่ห้องแบบนี้ด้วยเขายังพูดเลยครับว่ามันไปเอาห้องที่ไหน มาถ่ายวะ <laughs> ทีนี้พอรู้ว่าอ๋อมีไอ้หมอคนหนึ่งไปป่วยอยู่ที่นั่น อ๋อเหรอครับก็คือห้องไอ้หมอนี่ ซึ่งเป็นคนละห้องกับคุณทักษิณครับคนละห้อง และที่มันถ่ายมาเนี่ยเขาบอกมีการจัด prop ด้วยนะเพราะห้องปกติไม่ได้เป็นอย่างนี้มีการจัด prop ก่อนแล้วดีไม่ดีไอ้หมอคนที่ป่วยลุกขึ้นมาช่วยจัดห้องด้วย แล้วท่านดูที่มันถ่ายหลายช็อตมันไม่ได้ถ่ายสองคนนะมันต้องมีคนถือกล้องแล้วผู้ป่วยในห้องหายไปผมก็เดาเลยว่า ไอ้ตากล้องก็คือไอ้หมอคนนี้ ตกลงมีตัวละคร3ตัวครับ1 2หมอกับอีก1ลี2หมอ1ลีไอ้2ตัวเป็นตัวละครไอ้หมอที่แกล้งป่วยหรือเปล่ามันก็ต้องแกล้งป่วยแหละถ้ามันลุกขึ้นมาจัดของแล้วก็ถ่ายรูปกับไอ้หมอ2ตัวนี้ได้นี่นะ <laughs> นะมันก็ต้องแกล้งป่วย นะครับมันป่วยจริงหรือไม่จริงเนี่ยต้องถามมาแล้วล่ะไปใช้สวัสดิการกรมตำรวจเขาแบบนี้ต้องถามเขาแบบนี้ นะครับแล้วก็ถ่ายมาจัดฉากกันแบบนั้นตกลงเลิกแล้วนะครับไม่เป็นแล้วตำรวจหมอเหมอนะจะเป็นนักเรียกว่า นักจัดฉาก นะฮะ นักเคลมนักปลอม <laughs> นะ นะฮะไปถ่ายรูปอย่างนั้นออกมาแล้วก็เตือนด้วยนะครับที่ทำอยู่เนี่ย มึงขออนุญาตเขายัง ไอ้ลงรู้ว่าลงมึงขออนุญาตยังไอ้ลีมึงขออนุญาตเขายัง ฮะและไอ้หมอคนนั้นเนี่ยไอ้หมออเนี่ยขออนุญาตเขายัง ถ้ามึงยังไม่ขออนุญาตนะโรงพยาบาลเนี่ยเป็นที่ที่กฎหมายกำหนดห้ามถ่ายรูปโดยไม่ได้อนุญาตนะครับเพราะฉะนั้นที่คุณไปถ่ายคลิปกันมาเนี่ยจะเป็นห้องใครก็แล้วแต่ นะ มึงขออนุญาตเขายัง ฮะ อ้าวนะฮะฝากหน่อยครับโรงพยาบาลตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหลายที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้เรียกแม่งมาสอบหน่อยดิว่ามึงไปถ่ายกันยังไงอีท่าไหนเรียกมาสอบหน่อย นะครับแล้วถ้ามันผิดกฎหมายเอาเลยครับเล่นงานแม่งเลยครับ <laughs> เราแบบนี้นะ โอ้ตายแล้วนะครับตกลงว่าย้อมแมวจัดฉาก หรือไม่อ่ะตอบนะวรงค์กูถามมึงเนี่ยมึงไปเนี่ยอย่างที่กูพูดจริงไหม ไอ้วรงค์มึงพูดมาออกมาพูดจริงไม่จริงไปพูดไปตอบนะตอบที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยตอบมาเลยว่าจริงไหมมึงเข้าไปห้องทักษิณจริงไหม ฮะ ตอบมากูมีพยานนะจะบอกให้ฟัง
เพราะพวกเรานั้นรู้ทัน
นะครับ เอาแต่ก่อนจะไปฟังเนื้อหารายการแล้วนะฟังนี่กันก่อนนะสำหรับ คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีอีกสักรายหนึ่งนะสำหรับวันนี้ นอกจากคุณออบบี้ แม่ อาสาแล้วเนี่ยนะฮะแหมขอโทษนะถ้าอ่านผิดอ่านถูกประการใดนะภาษาอังกฤษแต่เวลามันอ่านภาษาไทยผมงงจริง นะครับอ่ะ สำหรับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีก็เขียนชมเข้ามาที่ศูนย์ส่งทางไปรษณีย์นะฮะศูนย์ส่งทางไปรษณีย์ก็ส่งมาให้ผมนะฮะบอกว่าขอชื่นชมยาสระผมและครีมนวดครับใช้ดีมากแต่ก่อนเส้นผมบนหนังศีรษะนั้นแข็งเหมือนไม้กวาดเลยนะครับก็รู้สึกคันหนังศีรษะตลอดเวลาเลย แต่หลังจากใช้แชมพูและครีมนวดชุดแรกมาสักระยะหนึ่งรู้สึกได้เลยว่าเส้นผมกลับมานุ่มนะครับเห็นได้ชัดเลยภรรยายังบอกเลยนะครับว่าหล่อขึ้นใช่ไหม <laughs> แล้วก็รังแคก็น้อยลงด้วยนะครับจึงต้องสั่งแชมพูมาเพิ่มในครั้งนี้ครับสำหรับเรื่องสบู่ผมใช้สีส้ม ก็ใช้ดีมากไม่ต้องทาโลชั่นเลยครับแล้วจะมารีวิวให้ฟังนะครับนั่นคือเสียง นะของท่านผู้ฟังที่ใช้ผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีกันจริงๆนะท่านครับฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากให้กำลังใจรายการรู้ทันนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆครับด้วยการสนับสนุนผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูงแค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านมาเป็นผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้วนะครับสามารถทำได้ง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสอบถามสั่งซื้อก็ทำได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0923841222 หรือทาง LINE นะครับติดต่อได้ที่ Line ID Mr. D โด่ง Line ID Mr. D โด่ง2 Line ID Mr. D โด่ง3 หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่ง Mr. D ขอบพระคุณมากครับ